คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามสัญญานะครับก็หาเวลาโทรหาอาจารย์ อาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับหาเวลาโทรอยู่หลายมือนะครับก็ บ่ค่อยว่างนะครับแล้วก็ เลยบ่ได้โทรหาอาจารย์ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับตามสัญญาที่บอกว่า จะติดตามตัวเลขของ อาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องนะครับก็บ่ได้โทรไปหาเพิ่นนะครับเพิ่งจะมีโอกาสมื้อนี้นะครับมีเวลาว่างแล้วนะครับก็ได้โทรไปแต่จังใดก็ ก็ดีนะครับตัวเลขน่าจะได้คือเก่าแล้วก็ เป็นตัวเลขที่แม่นยำพอสมควรนะครับทุกงวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขของอาจารย์ฤทธิ์ก็เข้าตลอดเป็นเลขสูตรเลขนางแน่เลขสูตรแน่นะครับซึ่ง หลายๆคลิปนะครับก็ ติดตามอาจารย์ฤทธิ์ให้ตลอดคือเก่านะครับถึงตัวเลขจะเข้าจะหลุดเขาก็ต้องตามให้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับให้เบิ่งสถิติจักหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสถิติเก่านะครับของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอันนี้เป็นเลข ของอาจารย์ฤทธิ์นะครับที่วางมานะครับมี ตัววิ่งเจ็ดกับห้านะครับเจ็ดกับห้าส่วน สองหางที่วางมานะครับสองหางที่วางมาตามนี้นะครับ ตัวเลขมาเข่าตัวนี้นะครับเนาะ เจ็ดห้านะครับตัวเลขไปออกข้างล่างห้าเจ็ดนะครับก็ถือว่าเข่านะครับถือว่าเข่าเพราะว่าตัวเลขก็ไม่ได้หลายนะครับไม่ได้หลายเดี๋ยวงวดนี้ เขาจะได้ แนวทางตัวเลขจากอาจารย์ฤทธิ์ตัวใดจังใดนะครับเดี๋ยวเขาต่อสายหาอาจารย์ฤทธิ์ ไปชมไปฟังพร้อมๆกัน
ครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับอาจารย์ฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะสบายดีป่ะเนาะครับ
ครับสบายดีอยู่ครับ
แล้วเขาแล้วน้ำแล้วเนาะ
ครับแล้วเขาเลี้ยวน้ำ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหมด
งวดนี้ <laughs> งวดนี้ยากเขายากน้ำอยู่ก็เลยโทรหาอาจารย์สาแหน่จักหน่อยนะครับ
ยากเทิงเขายากเทิงสมัครเลือกตั้ง
<laughs> ครับก็ เอฟ ซี เพิ่นก็ให้ตามอยู่ รับปากเพิ่นไว้ว่าสิตามตั้งแต่ หวยออกใหม่ๆพุ่นล่ะแต่แต่ที่นี่มันก็ค่าเกี่ยวข้าวค่าหยังอยู่ก็เลยยากหลายอย่างนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับงวดนี้นะครับอาจารย์มีแนวทางหรือยังเนาะ
มีแนวทางครับว่างว่างเลขสูตรครับเลขนั่งบ่ได้ออกไปนั่ง
อ๋อเลข
ทางใดครับเพราะว่ามันติดธุระครับหลายอย่าง
เลขนั่งบ่มีเนาะครับงวดนี้
ครับมีแต่เลขสูตรครับ
มีแต่ นะครับมีเป็นเลขสูตรนะครับเลขสูตร อาจารย์สิวางจังไดครับเลขสูตร
เลขสูตรสิว่าง ว่างสูตรว่างเด่นสูตรบนให้เลยครับ
โอ้ครับผม
สูตรบนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวแล้วก็ว่างหลักร้อย แล้วก็ตัวหลักตัวประกบให้ครับ
โอ้ครับผม เลขล่างนี่อาจารย์บ่บ่ได้เฮ็ดสูตรบ่ครับ
เลขล่างสูตรมันบ่ค่อยนิ่งมันใดครับ
อ๋อ
เอาสูตรบนเอามันนิ่งๆเอาสูตรที่ว่ามั่นใจนี่ครับ
อ๋ออาจารย์มั่นใจในสูตรบนหลายกว่าเนาะเลขล่างบ่บ่มั่นใจก็บ่อยากให้
ครับครับ
เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
นั่นเนาะ ครับอาจารย์มีตัวจังใดนะครับสิวางมาจังใดนะครับ
จะว่างเลขหลักร้อยก่อนครับ
เอาหลักหลักร้อยมีตัวใดนะครับผม
หลักร้อยมีศูนย์ มีแปด
มีศูนย์
มีเก้า
หลักร้อยมีศูนย์มีแปด มีเก้าครับอาจารย์ครับ
ครับ แล้วก็ตัวหลักสองตัวเนาะครับ ตัวหลักสองตัว มีหนึ่งมีสองมีสามครับ
เลขหลักนี่มีหนึ่ง มีสองมีสามเนาะครับ
ครับ
อันนี้
ส่วนตัวประกบกับ ตัวประกบเจ็ดแปดเก้าครับ
อ๋อครับผม หลักร้อย เลขหลักหนึ่งสองสาม
ครับ
ครับอาจารย์จับจับคู่ ได้ตัวใดเนี่ยครับ
จับคู่ได้ หนึ่งเจ็ด
หนึ่ง
หนึ่งแปด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับผม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าครับ
แล้วก็สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามแปด
สามแปดครับ
สามเก้าครับ
สามเก้า
เพราะว่าเน้น เด่นที่หนึ่งกับสามครับ
อันสองนี่อาจารย์ว่าจับบ่ครับ เลขหลัก
สองนี่บ่อันนี้มันใดครับมันบ่เด่นมันใดครับถ้าผู้ใดมักว่าสองมามั่นใจว่าสองมากก็คือจับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าประมาณนี้ครับ
ครับ มีมีแค่นี้เนาะที่อาจารย์จับให้เนาะสอง
ครับผม
สองตัวนี่บนอย่างเดียวแม่นบ่อาจารย์
หกหางครับ บนอย่างเดียวครับ
โอ้ย หา
ส่วนเลข
หามันหลุยลางพี่น้องก็จะเอาแต่บนน้ำอาจารย์เลยเด้อเอาเอาลางน้ำเนี่ยเด้อพี่น้อง
มั่นใจครับบนครับอยู่ครับเอาอยู่
โอ้แต่ว่าอาจารย์มั่นใจบนเอาอยู่
ครับเอาอยู่ครับ
มั่นใจบนเอาอยู่บนอย่างเดียวเลยเนาะกระสัน
ถ้าผู้ใดมีหลักร้อยผู้ใดมีหลักร้อย เด่นเด่นนี่ก็คือเอามาใส่ได้เลยครับ
บนอย่างเดียว หลักร้อยเด่นเด่นนี่
ผู้ใดหลักร้อย
หมายถึงว่า ถ้ามีตัวเลขตัวอื่นให้เอามาจับใส่กับไอ้
ครับ
หนึ่งสองสามนี่บ่ครับ
สองตัวเลขสองตัวครับ ครับผม
เป็นเลข
พอครับเอามาจับใส่คูครับเลขคูครับเลขสองตัว
อ๋อมามาจับใส่คู่ที่อาจารย์จับให้แล้วนี่เนาะ
แม่นครับมาใส่ตัวหนาเลยครับ
สิได้เลขสามตัว
ผู้ใดมีหลักร้อย
แม่นบ่ครับ
แต่ต้องผมว่างแต่ว่าผมว่างเลข หลักร้อยให้สามตัวครับ ศูนย์กับแปดกับเก้านะ
อ๋อศูนย์กับแปดกับเก้ากะ ถ้าเอาตามอาจารย์ก็คือเอาศูนย์เอาแปดเอาเก้านี่มาใส่หลักร้อย เอ่อใน
แม่นครับ
ในสองตัวนี้เนาะเอามาใส่หลักร้อยข้างหน้า
ครับ
ครับ
แต่ผู้ใดอยากลองเบิ่งก็มันก็ เลี่ยงได้ครับมีสิบแปดหางครับ
อืม
มันสิหลายโพดนะแต่ผู้ใดอยากลองมันก็สามตัวมันก็ได้สิบแปดหาง
โอ้ถ้าจับกันดีๆมันได้ได้หลายเนาะ
แต่ว่าจับ ครับ
ครับ อาจารย์ก็คัด
แต่ว่าแต่ว่าจับให้ไว้ให้หางเดียวครับ
สามตัวบ่ครับ
จับไว้ให้ ครับสามตัวจับไว้ห่างห่างห่างเดียวครับ
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ สามตัว สามตัวหางเดียวเลย
ครับจับให้หางเดียวเพราะนั้นให้พ่อแม่พี่น้องไอ้
อืมครับ
เอฟซีเพิ่นไปจับเอาเพื่อนมักบ่คือกันนะอันนี้ของตัวของอาจารย์มักเนาะ
ครับ อันนี้อาจารย์จับให้นี่หางหนึ่งเนาะ
ครับครับ
ครับตัวตัวใดครับอาจารย์
เอาเก้า เก้าหนึ่งเจ็ดครับ
อันใดครับ เก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
เก้า หนึ่ง เจ็ด
ครับ
โอ้อาจารย์มันบ่ตรงเลขดังเขาบ่นี่แม่หนึ่งเจ็ดนี่
ฮะ
ตรงเลขดังเขาเด้อนี่หนึ่งเจ็ดนี่ <laughs> ซื้อได้บ่เนาะพี่น้องก็ได้
ตรงเลขดัง มันตรงเลขดังมานี่ เปลี่ยนไปออกตัวร่องก็ได้เอาเอาตัวร่องใส่ก็ได้ครับ
ใช่ครับ เอาอีกเอาอีกจักหางหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เอาเลขดังเฮาเฮาเฮา ครับเฮาหนีหนีเลขดังไปหาตัวร่องนี่ก็วางซั่น
ครับ
ตัวร่องไปเก้าสามเจ็ดครับ
เก้า สาม เจ็ดครับ
ครับนี่แหละครับ
ครับวันนี้อาจารย์
ครับให้
อาจารย์ให้เน้นตัวใดที่สุดครับนี่ สองหางเอา
เน้นตัวใดที่สุด
เอาเอาเอาสองตัวกันครับ
สองตัวก็หนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ดครับ
หนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ด
ครับ
เอาเดี๋ยวผมวงกลมเลยอันนี้
ครับ
หนึ่งเจ็ดกับสามเจ็ด ครับ ถ้าสามตัวอาจารย์กับเก้าหนึ่งเจ็ดนี่เนาะ ตัวนี้
ครับเก้าเก้าหนึ่งเจ็ดกับตัวเด่นถ้ามันมันดังก็ดึงมันไปตัวร่องรถ
ครับ เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าวิ่งนี่ครับอาจารย์เลขวิ่ง
วิ่งนี้เด่นให้หนึ่งสามครับ
วิ่ง วิ่งหนึ่งกับสาม
หนึ่งกับสามบนอย่างเดียว
วิ่งหนึ่งกับสามบนอย่างเดียวนะครับ หนึ่งกับสามอาจารย์หนักไปตัวใดเนาะหนึ่งกับสาม วิ่ง
หนึ่งกับสามหนัก มันสิหนักมาทั้งสาม เปอร์เซ็นต์มันใกล้ๆกันครับมันคำนวณมันหลอกมันมันสูสีกันไหมครับ
ครับก็ถ้าวิ่งทั้งสองตัวก็บ่ บ่บ่ขาดทุนดอกอาจารย์ได้อยู่แต่ว่าถ้าวิ่งสามตัวนั่นจังสิบ่ได้
ครับ
<laughs> อันนี้ได้อยู่ครับ บน บนอย่างเดียวเลยตัวนี้อาจารย์เน้นหนักเลยงวดนี้
หนักครับ แต่ว่าผู้ใดมักวิ่งนี่ถ้าว่าล่างนี่ล่างล่างเหล็กลักมันสามสี่หาครับล่างนี่มาแท้ครับสามสี่หาสำหรับล่างนะครับ
สามสี่ห้าถ้ามักเลขวิ่งให้วิ่งสามสี่ห้านี่เนาะอาจารย์
ล่างอันนั้นล่างอย่างเดียวครับมาแท้ครับ
อ๋อนั่นล่างอย่างเดียวครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลข ครับเป็นตัวเลขของอาจารย์ฤทธิ์ในงวดวันที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขตามนี้นะครับ ขออนุญาตว่าอ่านให้ฟังให้พี่น้องอ่านเอาแต่เพิ่นสิชัดบ่ชัดเนาะเดี๋ยว
ครับผม ครับ
พยายามปรับกล้องจักหน่อย อาจารย์เบอร์โทรผมลงเบอร์โทรอาจารย์คือเก่าเด้อครับเด้อเพราะว่า
ครับผม
ถ้าบ่บ่ลงเบอร์โทรอาจารย์นี่ เอฟ ซี เพิ่นสิโทรหาแอดมินนะโทรหาผมนะผมผมให้คำตอบบ่ถูก <laughs> ให้โทรหาอาจารย์โดยตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับให้มันลงมาโทรไปครับเขามีเรื่องหยังมาปรึกษาหยังก็ add ไลน์มาครับ
ครับอาจารย์ตอนนี้รับเฮ็ดอันใดแน่ครับ ที่ว่าดูดวงหรือว่าอันใดแน่ครับ
ก็ดูดวงให้คนอาบน้ำมนต์เสริมดวงเสริมหยังครับเราก็เช็คราหูเช็คอีหยังครับ
อืม
ส่วนมากเช็คกรรมเช็คหยังครับ คนซื้อเลขบ่ค่อยถือว่าหยังส่วนมากติดกรรมครับ ส่วนมากไปติดเขาเจ้าว่าเคยคนส่วนมากสิเป็นคนเคยลุลูกครับคนลุลูกน้อยครับ
อืมครับ
บอกวิธีแก้เขาเจ้าจังซี่
เราผู้ที่เพิ่นสิโทรไปปรึกษาหรือว่าไปอ่าหาขอแนวทางสะเดาะเคราะห์หรือว่าเฮ็ดอิหยังเนี่ยเพิ่นเพิ่นโทรไปอาจารย์ก็บอกแนแนวทางไปแม่นบ่ครับ
ครับผม
อันนี้
ส่วนมากเขาเจ้า add ไลน์มาครับ add ไลน์มา
อ๋อครับผม อาจารย์มีค่าครูค่าค่ายจังไดบ่ครับ
ครับผู้ค่ายก็แล้วแต่ศรัทธาครับ
อ๋อ แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นเนาะบ่บ่ได้ตั้งค่าครูค่าค่ายหยังไว้เนาะบางบางคนเพิ่นก็สิโทรไปซื่อๆเด้อาจารย์เพิ่นเพิ่น
ครับผม เพราะว่าไอ้ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์มันให้ตั้งไว้ว่าตามศรัทธาครับ
<laughs> อ๋อครับครับ เอฟ ซี แฟนช่องโทรไปก็อย่าลืมเด้อค่าครูค่าค่ายอาจารย์ก็ <laughs> บางคนโทรไปก็สิโทรไปพอแนะนำให้แล้วก็ไปซื่อๆก็มีเด้ออาจารย์
ครับมีอยู่ครับ <laughs> มีหลายคนอยู่
<laughs> มีอยู่บ่ครับ ก็ก็บ่
ครับพออยู่
ก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะก็
ครับก็บ่ได้ว่ากันครับแต่ว่าถ้าอยากเฮ็ดหยังให้มันลุล่วงนะมันลุล่วงแก้ไปแล้วมันลุล่วงมันก็ต้อง
นั่นให้เพิ่นไป
คือว่าเราต้องศรัทธาเนาะศรัทธาเพิ่นเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมองบ่เห็นจังซี่
ครับแม่นครับผม
หน่อยหลายบ่ว่ากันจังซี่นะครับ
ครับผม ครับตัวเลขก็ได้แล้วเนาะอาจารย์ก็
ครับ
เอฟ ซี ถ้าอยากโทรนะครับบ่ต้องโทรหาแอดมินเด้อเพราะว่า ตัวเลขบ่ฮู้นะครับ ถ้าอยากฮู้เรื่องราวของตัวเลขหรือว่าอยากสะเดาะเคราะห์หรือจังใดเนาะโทรหาอาจารย์ฤทธิ์นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอ่าอยู่ในกระดาษแผ่นนี้เนาะครับเนาะครับสุดท้ายอาจารย์มีหยังฝากถึง
ครับผม
เอฟ ซี บ่ครับผม
ครับจังใดขอฝาก เอฟ ซี ผู้คนเนาะครับเนาะรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนครับ
ครับ
ตัวเลขทุกตัวก็เป็นแนวทางนะครับเนาะขอบอก เอฟ ซี ทุกผู้คนเป็นแนวทาง
ครับ
นำเสนอให้ เอฟ ซี เบิ่งนะ
ครับ
ได้ก็ทุกคนลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางบ่าวอีสานจันทร์เพิ่นนำแหน่เป็นกำลังใจเพิ่นนำนะครับ เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
ถึงหวยเลยเบอร์ทุกผู้ทุกคนครับแค่นี้นะครับ
ครับครับ ก็ขอขอขอบคุณอาจารย์อีกเทื่อนึงนะครับผม
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ